สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับnicekungในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็เหมือนเซิร์ฟเวอร์ ห้าห้า ตลอดไปนะครับ โอเคนะครับ ผมวันนี้ทำการจะพาไปดูอาทัตสึมากิ V สอง ที่โกงที่สุดนะครับ ในโหมดฮีโร่ X ปีศาจนะ ซึ่งมันเป็นอาทัตสึมากิ V สอง ที่อามีชำนาญ stun นั่นเองนะครับนะ คือหนึ่ง turn มันจะสุ่มอ่า stun ประมาณสองตัวนะครับ ซึ่งตัวแก้ในเกมอ่าฝั่งปีศาจเนี่ย มันก็มีอยู่ประมาณสองตัวหลักๆเลยนะครับ อ่า ตัวแรกนะครับก็เป็นอ่าเจ้า จี สี่ ระดับ ยู อาร์ นะครับที่มีอ่าล้างชำนาญ stun กับอ่าล้าง stun ธรรมดาได้นะครับสำหรับเจ้า จี สี่ นะ ส่วนอีกหนึ่งตัวเลยก็คือเป็นอ่าเจ้าเฮฟเฟมระดับ ยู อาร์ นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็สามารถอ่าล้าง stun ธรรมดาแล้วก็ล้างอ่าชำนาญ stun ได้นะครับสำหรับไอ้เจ้าเฮฟเฟมนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะใช่นะ อ่า skill passive นี่นะครับผมนะ นี่เมื่อตัวละครใดเคลื่อนไหวจะลบล้างสถานะ stun และชำนาญ stun ของเพื่อนร่วมทีมนะครับนี่นะล้างล้างได้ทั้งหมดอ่าสามครั้งต่อหนึ่ง turn นะครับถ้าเกิดเป็น passive พิเศษขั้นหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดเป็น part สองนี่คือล้างได้ไม่จำกัดนะครับสำหรับเจ้าอ่าเฮเวเฟมนะ ซึ่ง จี สี่ นี่คือก็ล้างได้เหมือนกันนะครับ นี่นะ นี่เห็นไหมสามารถล้างอ่า stun ธรรมดาแล้วก็อ่าชำนาญ stun ได้เหมือนกันนะครับ นี่นะล้างจากตัวละครใดๆเคลื่อนไหว โอเคอ่ะซึ่งทีมเราในวันนี้ก็มีตัวล้าง stun หนึ่งตัวนะครับ ก็เป็นอ่าเจ้า จี สี่ ยู อาร์ นั่นเองนะ ซึ่งเราไม่ได้มี Heavy Flame ยู อาร์ มาดูกันนะว่าวันเนี้ยเราจะไหวหรือเปล่านะครับ โอเค แต่ก่อนที่เข้าไปตีไอ้ทัตสึมากิ V สอง เดี๋ยวขอฝากร้านเติมเกมหน่อยละกันนะครับ และสำหรับใครที่มองหาเว็บเติมเกมนี่เลยนะครับ ผมขอแนะนำเว็บ ยี่สิบสี่pay นะครับเว็บที่เติมเกมที่ดีที่สุดนะครับ ราคาถูกและปลอดภัยแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะมีเกม Genshin Impact Arena Breakout พี ยู บี จี Mobile One Punch Man The Strongest อาร์ วี และบัตรเติมเงินต่างๆนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็น rate ราคาสำหรับ One Punch Man ที่ผมเล่นอยู่นะครับ และใครที่สนใจก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมปักไว้ในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับนะ ขอฝากไว้กันนะครับ โอเคนะครับ ใครเติมเว็บ ยี่สิบสี่pay ก็อย่าลืมใส่คูปองส่วนลดในในการเติมเกม One Punch Man ด้วยนะครับนะ คูปองก็คือ เอ็น เค เอ็กซ์ ดี นะครับในการเติมเกม One Punch Man นะ เติมถูกเติมไวต้อง ยี่สิบสี่ Pay เท่านั้นนะครับ โอเคครับผมมาทีมปีศาจวันนี้เราก็อยู่พลังอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านนะครับ นี่นะ ผมก็ได้ทำการโยกของทัตสึมากิ V สอง มาใส่กับอาเจ้าอ่าเกลวิน ยู อาร์ นี่ครับนะ ส่วนของ ไอ จี สี่ ก็ไม่ใช่ดิ ของ จี สี่ ก็ใส่อ่าของทัตสึมากินะ ส่วนเกลวินนี่คือใส่เป็นของอะตอมิกนั่นเอง โอเค เดี๋ยวอีกหนึ่งอย่างนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับหน่อยละกัน ก็คือเป็นทางด้านของอ่ากลยุทธ์ไล่โจมตีนั่นเองนะครับ อันนี้นะ มา เดี๋ยวขอโยกออกมาหน่อยละกัน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลัวมันจะไม่ไหวนะ แล้วเดี๋ยวเราขอใส่อ่าสายวุธคืนหน่อยละกันนะ เอาพลังหน่อยละกัน โอเคอะใส่คืนไปหน่อยละกันนะครับ นี่นะ ใส่ไปเลยอะโอเค นี่ครับนะ เราจะทำการใส่ให้ปีศาจนะครับสำหรับการไล่โจมตีนะ นี่ครับเหมือนเดิมนะ ผมก็เกือบลืมไปเลย เพราะว่ากลัวว่าจะไม่ไหวนะ ซึ่งนี่คือก็ไม่แน่ใจกันนะครับ ว่าผมจะสู้ไหวหรือเปล่านะ อ่ะโอเคนะครับ เลือดเย็นครบเซตเรียบร้อย มา ขอจัดเลยแล้วกันนะครับทัตสึมากิ วี สอง นะ มาเลย นี่ครับนะทัตสึมากิ วี สอง ที่เราติดอยู่อ่าด่านที่เจ็ดนั่นเองนะครับ นี่นะ ในช่วงเริ่มต้นของ รอบสร้าง damage ทั้งหมดและชำนาญ stun แบบศัตรูแบบสุ่มสองตัว นี่ครับนะคือหนึ่ง turn มันจะสุ่มประมาณสองตัวนะครับ นี่นะทัตสึมากิ มา พลังเหลือหกสิบห้าล้านนะครับ ไม่เป็นไรนะ พลังเหลือน้อยก็จริง แต่ว่าเราจะสู้อย่างสุดกำลังเลยนะ มา เอาเลยแล้วกันนะครับ จังหวะนี้ มาถึงนี่คือมันได้เปิดก่อนนะไอ้ทัตสึมากิ วี สอง โอ้แล้วเป็นคออัศวินจากกดด้วย นี่ครับมัน stun แล้วนะ โอ้เรียบร้อยนะครับ ติด stun ไปสองตัวสำหรับเจ้าอา จี สี่ ยู อาร์ กับไอ้เจ้า อ่าโกเกสึระดับ ยู อาร์ นะครับที่ติด stun ไปเมื่อกี้นะ โอ้โห จะไหวหรือเปล่านะครับ จังหวะนี้นะ ชำนาญ stun ของมัน ไปครับเควินเตะอาการและโจมตีก่อนหนึ่งที แล้วก็ เฮ้ย เดี๋ยวนะมันมันล้าง stun หรือยังเนี่ย มาครับเควินเตะไปหนึ่งทีห้าล้าน damage เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เฮ้ย มันไม่มันล้าง stun หรือยังวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ จี สี่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้มันเป็นแค่การไล่โจมตีนะทำไมทำไมมันไม่ล้าง stun เอ่ย เฮ้ย ผมงงเว้ย เดี๋ยวนะ จี สี่ มันล้างชำนาญ stun ได้ไม่ใช่เหรอทำไมมันไม่ล้างให้ผมวะ หรือว่าผมดูผิดวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวดูใหม่ละกัน อ่ะ โอเคนะครับ เหมือนเดิมนะ จี สี่ กับไอ้เจ้าโกสึติด stun เหมือนเดิม เดี๋ยว จี สี่ เอาดีๆนะ จี สี่ เฮ้ย เอาดี มันล้าง stun ให้เราไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เหมือนมันไม่ล้าง stun ให้เลยอ่ะ อ่ะ มาครับคิวินเตะไป ถ้าเกิด damage แค่นี้นี่คือผมบอกเลยปิดไม่ตายแน่นอน เนี่ย มันไม่ล้าง stun ให้เรานะเอ้ยผมงงเว้ย เพราะว่ามันเป็นแค่การไล่โจมตีนะไอ้พวกนี้นะเนี่ย มันไม่ใช่ ulti จริงนะครับ เป็นการไล่โจมตีนะ เนี่ยเห็นไหม ulti จริงมันไม่ได้ออก ผมก็งงเหมือนกันนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ จี สี่ มันมีล้าง มันมีล้างชำนาญ stun ไม่ใช่เหรอทำไมมันไม่ล้างให้เราวะ เนี่ยเอายาติดเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวดูกันใหม่ อ่ะโดนมาอีกสามสิบเอ็ดล้าน damage เนี่ยนะครับ มันไม่ยอมล้าง stun ให้ผมนะไอ้ผมก็งงเว้ย เฮ้ยปกติมันต้องล้างไม่ใช่เหรอหรือว่าหรือว่าเกมมัน bug เกมมัน bug หรือว่าผมคิดไปเอง ทุกคนช่วยดูหน่อยละกันนะผม ตอนนี้คือผมงงละ ว่าทำไมมันไม่ยอมไม่ยอมล้าง stun ให้เรานะ หรือว่ามันต้องอยู่แถวหน้า เกี่ยวไหมเนี่ย เอ้ย เนี่ยนะ เห็นไหม อันนี้นะครับเป็นแค่การไล่โจมตีนะ มันมันไม่ใช่ ulti จริงอ่ะเฮ้ยผมงงว่ะ ถ้า damage แค่นี้ผมบอกเลยตีไม่ตายแน่นอนนะ เพราะว่าเม็ดเจมันเยอะมาก และแถมเป็นแค่การไล่โจมตีนะ มันไม่ใช่ ulti จริงอ่ะ damage มันแบบกระจิกกระจ้อยอ่ะ อ่ะโบลัสยิงไปเก้าล้าน น่ะเห็นไหม มันก็ติด stun ตัวเดิมๆนะ เฮ้ยผมงงกับเกมเว้ย มันไม่ล้าง stun ให้เราแล้วเนี่ย หรือว่าหรือว่ามันต้องเอาไว้เอาไว้แถวหน้าวะเนี่ย โอ้ยตายแล้วนะครับนะ งงกับเกมเลยจังหวะนี้ มันไม่ล้างชนะ stun ให้ผมนะ เฮ้ยผมงงเว้ย passive ของไอตัว จี สี่ มันมีล้าง stun ไม่ใช่หรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอกดข้ามเลยแล้วกัน เดี๋ยวขอเอาเอาไปอ่านอีกแป๊บนึงนะ ผมงงแล้วตอนเนี้ย นี่เห็นไหม เพราะถ้าเกิดมันไม่ได้ออก ulti จริงคือมันไม่ไหวจริงนะ damage มันปิดไม่พอ เฮ้ย จี สี่ ยู อาร์ เอง bug หรือเปล่าวะเนี่ย นี่นะ นี่ครับนะชำนาญ stun หลังตัวละครใดๆเคลื่อนไหวศัตรูแต่ละตัวอยู่สถานะเผาไหม้พิเศษเนี่ย เห็นไหมมันมีล้าง stun นะ แต่ว่าทำไมมันไม่ล้างให้ผมวะอันนี้ผมงงนะ เฮ้ย passive มันใช้งานได้อยู่หรือเปล่าวะเนี่ย นี่นะ เออผมก็งงกับเกมเหมือนกันว่าเดี๋ยวผมขอ ลองโยกไปแถวหน้าก่อนละกันนะ เผื่อ มีอะไรอะไรผิดพลาดตรงไหน <laughs> อ่ะโอเคนะครับนะเอาใหม่ มา เริ่ม turn ใหม่เลยละกัน มาครับจังหวะนี้ทัตสึมากิ V สองได้เปิดก่อน มาครับเริ่มหินทำลายฟ้ามา โอ้ยัดหน้ามานะครับโอ้โหสิบแปดล้าน damage เรียบร้อยนะครับหงายไปสองตัวเลย แต่ว่าไอ้รอบเมื่อกี้ มันอ่าไอ้ skill เสริมมันบอกว่าสุ่มใช่ไหมแต่ว่าผ่านไปประมาณสี่ turn ห้า turn เนี่ย มันยังล็อกตัวซ้ำอยู่สองตัวเหมือนเดิมนะ มันสุ่มตรงไหนวะผมงงเนี่ย เอาจริงนะผมงงนะ มันบอกสุ่มก็จริงแต่ว่ามันล็อกสองตัวไว้เหมือนเดิมอ่ะประมาณสี่ห้า turn เฮ้ยผมก็งงกับเกมเว้ย ระบบเกมมันมีปัญหาหรือเปล่าวะเนี่ย อ่ะ โอเคนะครับมาเกวินเตะไปก่อนหนึ่งที เนี่ยเตะก้านคอไปนะครับนะหกล้าน damage มาครับจังหวะนี้ จี สี่ บอกขอ ulti หน่อยละกัน มาครับฉี่แตกหน้าไปเจ็ดล้าน damage โอ้โหจะจะจะตีตายไหมเนี่ย มาครับโกยสึกกระทืบเท้าแล้วก็เคลี้ยงมา เก้าล้าน damage ระเบิด ระเบิดไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ได้ติดกระดูกแตกนะอ่ะไม่เป็นไร หมาครับปืนใหญ่ไปยัดหน้าไป เจ็ดล้าน damage โอ้โห แต่ว่า damage แทบไม่เข้าเลยนะ เนี่ยเอาอีกละ คู่เดิมเลยนะครับที่โดนล็อกนะก็คือเจ้า จี สี่ กับไอ้เจ้าโกเอสึนะครับที่โดนล็อก stun นะ มันสุ่มตรงไหนวะเนี่ยอะ มันสุ่มหรือมันล็อกเนี่ยหรือว่าระบบเกมมันมัน error หรือมันยังไงวะเนี่ยผมก็งงนะ อ่ะ โอเค มันอาจจะเป็นระบบสุ่มก็ได้เดี๋ยวค่อยดู turn หน้าแล้วกันนะว่ามันจะเป็นยังไง ถ้ามันยังล็อกสองไอตัวไอสองตัวนี้ไว้เนี่ยคือก็ชัดเจนนะครับว่ามันล็อกนะ มันไม่ได้ สุ่มละนะหรือส่งละไม่ได้สุ่มละ ถ้ายังล็อกตัวเดิมนะผมบอกเลยมันล็อกจริง อ่ะ หมาครับโบลัสยิงมาหนึ่งที มาครับยัดหน้าไปนะ บาเขาให้เจ็ดล้าน damage โอ้ไม่เข้าเลยนะ หมาครับเข้าสู่ตัวที่สาม นั่นไง ชัดเจน ล็อก ล็อกแล้วนะครับนะมันไม่ได้สุ่มแล้วเนี่ยมันล็อกละ เพราะว่าไอจีสี่กับไอโกเอเนี่ยมันโดนอีกเช่นเคยนะ โอ้โหชัดเจนแล้วนะครับนะว่ามันล็อก มันไม่ได้สุ่มละอันนี้นะ เออ skill เสริมบอกว่าสุ่มแต่ว่าเล่นเข้าจริงนี่คือมันล็อกนะมันล็อกสองตัวเดิมไว้ เฮ้ยผมก็งงไว้เนี่ยอะไรของเกมวะ แถม stun มันก็ไม่ยอมล้างให้ โอ้ ยิ่งเล่นผมยิ่งปวดหัวเกมนะ โอ้ ระบบเป็นงี้นี่คือถึงกับแบบหมดอารมณ์เล่นเลยนะเอาจริง คือแบบ มันล้าง stun ได้แต่ว่าไม่ยอมล้างให้ผมเนี่ยเอ้ยผมก็งงนะ คือระบบเกมมันเป็นอะไรก่อน แย่เลยอย่างงี้ ดูทรงก็ไม่น่าผ่านนะ อ่ะ โอเคมันเปลี่ยนเป็นล็อกไอ้เจ้าโบลอสแทนละ โอ้โหเว้ย มันเหมือนกับว่ามันมันไม่ได้เป็นระบบสุ่มนะเหมือนมันเป็นแบบระบบล็อกมากกว่านะสำหรับผมเนี่ย เพราะว่ามันล็อกแต่ตัวเดิมๆอ่ะอ่ะโอเคมา เดี๋ยวเจอ จี สี่ ฉีดหน่อยละกันแต่ไม่น่าฉีดตายนะครับเพราะว่าเลือดมันเหลือประมาณห้าเม็ด gem นะ เม็ด gem มันเหลือเยอะมากเลยอ่ะไม่น่าตีตายหรอก น่าจะยากน่าดูเลย อ่ะโอเค มา มาครับไล่ ulti ไปนะสลับโกสึเพราะว่าติด stun ไป อ่า passive จี สี่ สรุปดูทรงไม่ได้ใช้ เพราะว่า stun ไม่ล้างให้ โอ้โห นะคลิปนี้เหมือนก็เป็นการมาบ่นละกันเนาะเพราะว่า เหมือนระบบเกมมันแบบเออเออยังไงก็ไม่รู้ โอ้โห มันติดชำนาญ stun ก็จริงแต่ว่ามันไม่ล้างให้เนี่ย อ่ะโอเค ตายไม่ตายก็ช่างมันแล้วกันนะครับเพราะว่าดูทรงก็ไม่น่าตายนะ เพราะว่า ชำนาญ stun มันไม่ล้างให้เรา โอ้โหผมนี่คือแบบงงเลยนะว่าทำไมไม่ยอมล้างให้ โอ้โห อ่ะโอเคมา ก็เสือกกระทืบเท้าแวร์ แล้วก็เคลี้ยง ไม่นะเจ็ดล้าน damage อ่ะโอเคนะครับแปดโบลอสฉีด มาครับโบลอสฉีดไปหนึ่งทีนะ ยัดหน้าแวร์ เจ็ดล้าน damage โอ้โห ผ่านมาหก turn แล้วเหลือตั้งสี่เม็ด gem เรียบร้อยนะครับดูทรงก็น่านะน่าจะตามนั้นแหละ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ไอ ดี นี้อาจจะสุ่มเป็นยุงแดงแทนละกันนะอาจจะไม่ได้สุ่มแฟดละกันนะครับ ไอ ดี นี้นะเดี๋ยวขอ พิจารณาอีกสักทีละกันนะเพราะว่าตัวแบบปีศาจมันไม่ค่อยมีอ่ะ มันมีแต่ตัวแบบฮีโร่นะ มา ไล่โจมตีไปนะครับจังหวะนี้ มาครับ จี สี่ ฉีดยัดหน้าไป อืมสี่ล้าน damage ก็ไม่เข้าเลย โอ้โห อ่ะ มาครับผู้ยังหินมา ระเบิด โอ้โหสิบหกล้านเองอะ ระเบิดแรงก็จริงนะครับ แต่ว่า damage แทบไม่เข้าเลยนะ damage นี่คือเบาหวิวเลย โอ้โห
不愉快消えて。
ดูทรงก็น่าจะรับชะตากรรมเต็มๆนะครับ จังหวะนี้นะ เพราะว่า ชำนาญ stun มันไม่ล้างให้ <laughs> โอ้ แล้วเราจะผ่านได้ยังไงนะครับ เนี่ยเราไม่มีไอ้ passive ไอ้ จี สี่ ไม่ยอมทำงานนะ มันนี่มันนี่อย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ยผมเพิ่งรู้นะ งงเลย มันมีแบบ passive แบบห้ามด้วยเหรอ หรือว่ายังไง ยังไงจะต้องอ่าลองถามทีมงานดูนะครับ เพราะว่าไอ้ passive ของไอ้ จี สี่ เนี่ย มันไม่ทำงานนะ เนี่ย ปกติคือมันจะต้องล้าง stun แล้วก็ได้ออก ulti จริงนะ แต่ว่า อันนี้มันได้แค่ออกอาการและโจมตีนะครับ ulti จริงไม่ได้ออกนะ ดุย คือแบบหัวผมนี่คือจะป่วยนะ คือแบบงงเลย passive มีแต่ว่าใช้งานไม่ได้ โอ้โห มา โอเคเข้าสู่ตัวที่แปดละ แปด turn ผ่านไปก็เหลือสี่เม็ด gem เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า damage มันตีไม่เข้าก็จริงนะ เพราะว่า ulti จริงมันแทบไม่ได้ออกกันเลยอ่ะ มันก็เลยตีไม่เข้านะเนี่ย โอ้ แย่เลยนะครับแบบนี้นะ ผมว่าถ้าเกิดเราได้ออก damage เต็มๆเนี่ย เราจะตีตายนะ เพราะว่ามันเหลือประมาณอ่าสามเม็ด gem แล้วเนี่ย โอ้โห เสีย damage ไปก็เยอะพอสมควรนะครับ จากการที่โดน stun แล้วแบบ passive ไม่ยอมทำงานนะ แอบเซ็งอยู่เหมือนกัน อ่ะ ไม่เป็นไร มาครับบอลล้อแล่นโจมตีไป ดูทรงก็น่าจะไม่ตายนะ ไป turn ที่เก้า มา เรียบร้อยบอลล้อแตก
不愉快消えて。
อ่ะ แล้วเจ้าจีไอ้ไล่เจ้าโกสกับไอ้เจ้าเควินตี stun นี่นะครับนะ passive ไม่ทำงาน สิบ turn นะครับ passive จี สี่ ไม่ยอมทำงานนะ โอ้โห แล้วงี้เราจะสู้ยังไงก่อนเนี่ย passive ไม่ทำงานเนี่ย โอ้โห ผมนี่คือหัวจะปวดจริงนะ มันระบบมัน bug หรือว่า มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วก็อย่าลืมช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ พอดีผมงงหน่อยงงหน่อยนะ เออ เพราะว่าปกติคือมันจะต้องล้าง stun ให้เรานะครับ แต่ว่าอันนี้คือ มันไม่ล้าง stun ให้เราเลยนะ คือผมก็งงเหมือนกันเนี่ย ว่าผม bug หรือว่ามันเป็นที่ระบบเกม หรือว่า passive มันโดนห้ามใช้งาน หรือว่ามันเป็นอะไรยังไง นะ ผมก็งงอยู่เหมือนกัน โอ้โห เจองี้นี่คือ จะตายเลยนะครับนะ จะบ้าเลย อ่ะ โอเค เรียบร้อยสิบ turn ไม่ตายนะครับ เพราะว่า ulti จริงแทบไม่ได้ออกกันเลยนะ มีแต่การไล่โจมตีเท่านั้นเอง อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร นะ จี สี่ ยู อาร์ พางานเข้า เพราะว่า passive ไม่ยอมทำงาน อ่า ผมนี่คือจะบ้านะ โอ้โห passive ล้างชำนาญ stun แต่ว่าไม่ยอมล้างให้ โอเค มา คลิปนี้ไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะกันนะครับนะ โอเคนะครับ ใครที่รู้ก็อย่าลืมช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับว่า ระบบมัน bug หรือว่า passive มันโดนห้ามใช้งานหรือว่าเป็นอะไรยังไงนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับนะ วันที่ยี่สิบสามหรือว่าวันพรุ่งนี้คือเป็นอ่าวันครบรอบหนึ่งปีของ YouTube ที่ผมทำช่องมานะครับนะพรุ่งนี้อาจจะมีการไลฟ์สดนะครับนะอาจจะมีการไลฟ์สดพูดคุยกันก็อย่าลืมช่วยกด subscribe ด้วยนะครับนะอีกประมาณสิบสาม subscribe นะครับนะจะ ห้าพัน sub ละก็อย่าลืมช่วยกดด้วยนะครับนะ ถือว่าเป็นอ่าของขวัญครบรอบหนึ่งปีของช่อง YouTube ของ nicekung แล้วกันนะครับนะ โอเคครับผมนะไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายไปละ